สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาลอง เครื่องที่เราประดิษฐ์ขึ้นกันในวันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องปล่อยฟอกเฉยๆนะครับจะให้มาดูอีกตัวหนึ่งเนาะ ที่เราทำมันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องOffset Attenuator นะครับ ฟอก ก็จะปล่อยที่ 144050 นะครับ เราก็จะมารับที่ความถี่ 146050 นะครับ บวกไปอีก 2 เมกะเฮิรตซ์นะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี้เราลองปรับ Atten นะครับ ลงมาได้เลยนะครับ ฟอกอยู่ข้างหน้านี่เองนะครับ สามารถที่จะปรับ Attenuator ลากฟอกเข้ามาค่าอีกความถี่นะครับ กำลังลื่นเริงอยู่ที่ถ้ำ อีกความถี่หนึ่งนะครับ โดยหารู้ไหมว่าเราแอบมาอยู่ กระชากคอ ฟอกเข้ามาจัดการได้เลยนะครับ ตัวนี้ offset อยู่ที่ 2 เมกะเฮิรตซ์นะครับ เราเพิ่งได้อุปกรณ์มาก็ลอง test กันดูนะครับ สามารถที่จะปรับ Atten ได้นะครับ ชาลีตัวนี้โมมาได้เรียบร้อยนะครับ สามารถที่กด S Meter ให้แสดงผล ได้อีกระดับหนึ่งได้เลยนะครับ ถือว่าใกล้กันมากนะครับฟอกส่งที่ 0.5 วัตต์นะครับตอนนี้ ใกล้กันมากเลยนะครับ ปรับให้มันเต็มได้นะครับ Offset Attenuator นะครับตัวนี้